กติกาฟุตซอลที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้
ข้อ หนึ่ง สนามแข่งขันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวของเส้นข้างต้องยาวกว่าความยาวของเส้นประตู ความยาวต่ำสุด ยี่สิบห้า เมตร สูงสุด สี่สิบสอง เมตร กว้างต่ำสุด สิบห้า เมตร สูงสุด ยี่สิบห้า เมตร ข้อ สอง ลูกบอลต้องเป็นทรงกลม ทำด้วยหนังหรือวัสดุอื่น ๆ ที่เหมาะสม เส้นรอบวงไม่น้อยกว่า หกสิบสอง เซนติเมตร ไม่เกินกว่า หกสิบสี่ เซนติเมตร ขณะเริ่มแข่งขัน น้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่ร้อย กรัม และไม่มากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ กรัม ความดันลม ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก ระดับบรรยากาศ สี่ร้อยถึงหกร้อย กรัมต่อตารางเซนติเมตร ที่ระดับน้ำทะเล
กติกาฟุตซอลข้อที่สาม จำนวนผู้เล่นต้องมีผู้เล่นสองทีม แต่ละทีมจำนวนไม่เกินห้าคน คนหนึ่งเป็นผู้รักษาประตู ข้อที่สี่ อุปกรณ์ของผู้เล่นประกอบด้วย เสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ต กางเกงขาสั้น ถุงเท้ายาว สนับแข้ง รองเท้า
ห้า ผู้ตัดสินปฏิบัติหน้าที่ในสนาม หก ผู้ตัดสินที่สองปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านตรงข้ามของสนามแข่งขันกับผู้ตัดสิน เจ็ด ผู้รักษาเวลาและผู้ตัดสินที่สามนั่งอยู่ด้านนอกสนามที่บริเวณเส้นแบ่งแดนด้านเดียวกับเขตเปลี่ยนตัว
ข้อที่แปด ระยะเวลาการแข่งขันแบ่งเป็นสองครึ่งเวลา ช่วงละยี่สิบนาทีเท่ากัน
ข้อ เก้า การเริ่มเล่นและการเริ่มเล่นใหม่ การเลือกแดนกระทำโดยการเสี่ยงเหรียญหรือโยนเหรียญ ทีมที่ชนะการเสี่ยงมีสิทธิ์เลือกแดน ส่วนอีกทีมจะเป็นฝ่ายเตะเริ่มเล่น ทีมที่ชนะการเสี่ยงจะเตะเริ่มเล่นในครึ่งเวลาหลังของการแข่งขัน
ข้อ สิบ ลูกบอลอยู่ในการเล่นนับจากเริ่มกระทั่งแข่งขันสิ้นสุด รวมทั้งเมื่อกระดอนจากเสาหรือคานประตูเข้ามาในสนาม หรือกระดอนจากผู้ตัดสินหรือผู้ตัดสินที่สองเมื่ออยู่ในสนามส่วนลูกบอลอยู่นอกการเล่น คือเมื่อได้ผ่านเส้นประตูหรือเส้นข้าง ไม่ว่าบนพื้นหรือในอากาศหรือกระทบเพดานหลังคา ผู้ตัดสินสั่งหยุดการเล่น ข้อ สิบเอ็ด การนับประตูจะถือว่าได้ประตูเมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นประตู ระหว่างเสาประตู และภายใต้คานประตู ข้อ สิบสอง การเล่นที่ผิดกติกาและประพฤติผิด ผู้ตัดสินสั่งลงโทษได้ตามบัญญัติ
กฎข้อที่สิบสาม การเตะลูกโทษเป็นไปตามคำตัดสินของผู้ตัดสิน กฎข้อที่สิบสี่ การทำผิดกติการวมกระทำผิดห้าครั้งแรกของแต่ละทีมในระหว่างการแข่งขันแต่ละครึ่งเวลา จะถูกจดบันทึกรวบรวมไว้ในรายการแข่งขัน ข้อที่สิบห้า การเตะโทษ ณ จุดโทษจะลงโทษแก่ทีมที่กระทำผิดกติกา
สิบหก การเตะเข้าเล่น จะกระทำเมื่อลูกบอลผ่านเส้นข้างออกไปทั้งลูก ไม่ว่าจะบนพื้นหรือในอากาศ หรือกระทบเพดานหลังคา เตะจากจุดที่ซึ่งลูกบอลตัดผ่านออกเส้นข้าง ให้ฝ่ายตรงข้ามกับผู้เล่นที่สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้ายได้เตะเข้าเล่น สิบเจ็ด การเตะลูกจากประตู กระทำเมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นประตูออกไป ไม่ว่าจะเป็นบนพื้นหรือในอากาศ โดยผู้เล่นฝ่ายรุกสัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้าย สิบแปด การเตะมุม กระทำเมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นประตูออกไป ทั้งบนพื้นหรือในอากาศ โดยผู้เล่นฝ่ายรับสัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้าย